สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Children Family นะครับ วันนี้นะครับเราก็จะพาทุกๆคนไปถ่าย vlog กันที่ป่าชายเลนนะครับ ไปดูกันเลยครับว่าจะเป็นยังไง
วันนะ
ใช้ต้องพูดเราจะได้ถ่ายลงส่งงานมาสังคม
สังคมอ่ะ
จริงเหรอ
เออไม่ต้องพูด
เออ
ตอนนี้
เออตอนนี้ เมาลูกปูครับ ครับ
เมื่อกี้มันไม่ติดเลยที่ถ่ายเมื่อกี้ไปถ่ายกับเองตรงนู้น
เห็นไหม เห็นไหมตัวลูกปู
ตอนถ่ายยาวอะ เอาถึงไหม
นี่คือลูกปูระยะสุริยะ โทรศัพท์ใส่นี่ก่อน
ต้องเก็บไว้ก็ได้
เดินกันยับไปข้างหน้าเลยครับ
เราส่งมาที่นี่ไหม คุณกดมาดิ
ใช่ได้ก่อน
ไอ้รีบวิ่งกด
เอาเลยเอาเลย
สวัสดีครับ ระวังลื่นนะระวังลื่น โซน
หยุดตรงนี้นิดนึง เดี๋ยวเดินมา หยุดตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ไปทางนู้นก่อนแค่เลี้ยวนี้เลย
ครับ
ตรงไปทางนี้ แบ่งนี้เออเดี๋ยวสะพานยังมันไม่ จะดีเท่าไหร่
มึงดูทางข้างหลังด้วยนะ ถ่ายรูปก่อนไหมอยู่ถ่ายรูป น้ำค่อนข้างจะลึก
เรือนะครับ นี่
แต่ว่าถ้าถ้าออกไปไกลก็น่าจะไม่ไหว คืออย่างนี้ น้ำทะเลมีคลื่นใช่ไหมคลื่นจะพัดอยู่ที่ชายฝั่งสักที่หนึ่ง
เจ็บเยี่ยวไม่ใช่เหรอเยี่ยว
ไม่ ว้าว
ไม่เป็นไรโทรศัพท์คันนี้
Children Family
บอกมือบอกมือแล้ว บอกมือบอกมือ
พี่โทรศัพท์กูอยู่ไหนอ่ะ
เออใช่โทรศัพท์ชาริฟ
ที่ไหนเอา
อยู่ที่ใบตองไหม
ถ่ายรูปไปเป็นพิธีการหน่อยก็ได้
แจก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 อัน
ไอ้เติ้ง
อะไร
มึงเปลี่ยนเกงแล้วเหรอ
เปลี่ยน
มึงมีเหรอ
เปลี่ยน
มึงมีอยู่แล้ว อันนี้กูมีแล้ว
วันนี้นะครับผมก็ขอจบการถ่าย vlog เพียงเท่านี้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย
Come true.